สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับน้องแคทที่อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องแคทที่นะคะจะมารีวิวเป็นตัวนี้เลยค่ะ แป้งตลับของ Maybelline นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตลับจริงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตลับเหลี่ยมเป็นแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะนี่เพิ่งซื้อมาที่ EVEANDBOY นะคะแล้วจะมาลองทาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าทาแล้วแบบผิวจะแบบสวยใสแค่ไหนนะคะ ก็คือตัวแบบตัวเติมเนี่ยดูข้างใน ประมาณนี้นะคะ เนื้อแป้งแบบ เพราะว่าน้องแคทที่นะคะจะใช้ของ Maybelline อยู่แล้ว เพราะว่าแป้งของ Maybelline นะคะจะทาแล้วค่ะ คือหน้าจะไม่ drop ระหว่างวันนะคะ ยิ่งทาหน้ายิ่งผ่อง ยิ่งทาหน้ายิ่งผ่องนะคะ แล้วก็เรื่องความมันสามารถควบคุมความมันได้ดีมาก แล้วก็สิวอุดตันก็คือ ไม่เกิดสิวอุดตันด้วยนะคะ ของ Maybelline ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ